ช่วงสนุกจัง ฟังนิทาน
อ้าวนิทานมาแล้ว เดี๋ยวส่งเสียงเสียงเพลงนำนิทานก่อน วันนี้ก็ตอนของอร่อยแต่เจ็บหน่อยนะ
เอ้าของอร่อยทำไมเจ็บล่ะคะ
นะครับเด็กจำได้ไหมอาทิตย์นี้เราเล่าเรื่องของเจ้าลูกเสือโคร่ง นะครับเด็กๆรู้จักไหมเสือโคร่งที่ตัวลายๆอ่ะ เนาะในป่าบ้านเราก็มีนะ ตอนนี้เขาว่ามันโผล่มาให้เห็นตั้งหลายตัวเนี่ยเพราะคนเข้าไปเที่ยวป่าไม่ได้ไงมันก็เลยมีความสุขมาเดินกันใหญ่เลยนะ
ดีจังเลย ไม่มีมนุษย์เข้าไปลุกล้ำ
ใช่ครับ
ป่าเขาบ้านเขา
เจ้าเสือโคร่งนะครับวันนี้เสือโคร่งก็มีลูกนะครับมีลูกมาตั้งหลายตัวเนี่ยมีตัวหนึ่งซนที่สุดเลยที่ชื่อเจ้าลายน้อยเนี่ยเมื่อวานก็ซนวันนี้ก็ซนวันนู้นก็ซน
เพื่อนผมเองครับ
<laughs> นะครับ ปกติ ถ้าเป็นลูกสัตว์เนี่ยตอนเล็กๆกินอะไรนะเนี่ย
ก็กินนมแม่
ใช่แล้ว
นมแม่อร่อยที่สุดเลย
ตอนนี้ลายน้อยกับพี่สาวอีกตัวหนึ่งนะครับก็ยัง กินนมแม่อยู่เลยถึงเวลาครับแม่เรียกก็หิวนมก็ไปกินนมนะครับ แล้วก็กินเก่งนะลายน้อยก็เลยเป็นลูกเสือโคร่งที่แข็งแรงโตไวมากเลยนะครับแล้วก็ซนด้วยนะครับ อันนี้ลายน้อยก็ตอนนี้กินนมแม่อิ่มสักพักหนึ่งแล้วเนาะก็ไปเล่นกับเจ้าลิงไงเด็กๆจำได้ไหมเขามีเพื่อนเป็นลิงจ๋อตัวหนึ่งอะ
จิ๊บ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 
พากันซนจนเจ็บตัว
มาเลยมาเล่นกันเร็วๆอิ่มแล้วใช่ไหม
<laughs> ก็มีนะ แล้วเจ้าลูกลิงตัวเล็กกินอะไรอะครับ
ก็กินผลไม้กันไปก็แล้วกันอ๋อลูกลิงก็ต้องกินนมแม่เหมือนกันแหละ
นมแม่ใช่เนาะนะครับแต่บางทีเจ้าลูกลิงนะเขาถือกล้วยมาให้ลายน้อยกิน แต่ลายน้อยไม่ค่อยชอบกินเนี่ยเขาเป็นเสือไม่อยากกินไม่ชอบ
นี่มันเละๆไงก็ไม่รู้
ก็เลยนะครับแต่เจ้าลิงก็เลยกินนะครับ วันนี้ลิงก็ชวนลายน้อยลายน้อย เรามีเพื่อนใหม่ ชื่อลูกหมีควายตัวดำๆ
โอ้หมีควายมันต้องตัวเบ้อเร่งเลยสิ
ใช่แต่เขาก็เป็นลูกหมีควายเขาก็ตัวเล็กเหมือนพวกเรานั่นแหละ
อ๋อเหรออยู่ไหนอะไหน
นะเดี๋ยวเราไปเล่นกันเถอะเนาะ
มาเร็ว
แล้วเจ้าลิงก็พาไปเล่นกับเพื่อนใหม่ นั่นแน่โอ้โหเจอเจ้าหมีควายคนนี้หมีควายนี่เขาแข็งแรงนะครับเด็กๆแล้วเขาก็เก่งก็เล่นกับลายน้อย
ขอจับขนหน่อยสินุ่มไหม
ได้เลยเห็นไหมนี่เห็นไหมฉันขนดำๆมีสีขาวด้วยนะที่นี่เล่นกันนะครับเหมือนเด็กๆเล่นกันนะครับเด็กๆก็ฟัดกันกลิ้งปั้มกัน
ตีลังกากันใหญ่เลย
ตีลังกากันใหญ่เลยโอ้โหลูกหมีควายนี่ แข็งแรงนะเนี่ย
อ๋ออย่าตะอย่าทับฉันนะ
นะครับ แข็งแรงมากเลยเนาะ นะครับ อันนี้ก็เล่นกันสนุกสนานแหละพอถึงเวลาทุกตัวก็จะมีเสียงดังมาจากในท้องของทุกตัวดัง อะไรเนี่ย
โอ้ยท้องมันร้อง
ใช่แล้วเจ้าลิงได้เปรียบหน่อยร้องน้อยหน่อยเพราะติดกล้วยมากิน
แม่หิวอีกแล้ว
<laughs> แต่ลายน้อยยังไม่ได้กินแล้วโอ้ใช้พลังงานในการเล่นมากเดี๋ยวอุ้ย
ฉันต้องกลับไปกินนมแม่อีกแล้วว่า
นมแม่ ใช่แล้วส่วนหมีควายก็จะกลับไปกินเหมือนกันเนาะแต่ว่าหมีควายบอกว่าฉันก็ไม่หิวเท่าไหร่หรอก ฉันมีของกินมาด้วย
อะไรเหรอ
นี่แล้วหมีควายตัวน้อยก็หยิบไหใบเล็กๆมา
ข้างในเป็นนมแม่เหรอ
ไม่ใช่ดมสิ หอมหอมมันหวานเหมือนกลิ่นดอกไม้ไหมล่ะ
กลิ่นหอมจังเลยโอ้
จิบหน่อยจิบหน่อย
หวานหอมจังเลย
นี่แหละเขาเรียกน้ำผึ้ง
น้ำผึ้งเหรอ
พ่อฉันน่ะหามาแม่ฉันก็ไปหามา
มันมาจากไหนน่ะ
ไม่รู้เหมือนกันฉันเป็นเด็กฉันก็กินอย่างเดียว เนอะนะ โอ้ก็ลายน้อยก็ได้ชิมน้ำผึ้งแล้วน้ำลายน้อยก็แล้วเจ้าลิงด้วยก็ชอบเลย นะครับแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะลูกหมีควายก็ไม่รู้เนาะแล้วก็แยกย้ายกันไปนะครับ
ฉันก็ติดใจแล้วนะ
จริงไหมบอกแล้วอย่ายีบซดมากเดี๋ยวเสียงจะแหบ มันหวาน
แล้วขอกินน้ำหน่อย
เนี่ยถ้าทุกครั้งที่เจ้าลิงจ๋อนะครับลายน้อย แล้วมาเล่นกับเจ้าลูกหมีควายเนี่ยก็ได้ชิมน้ำผึ้งทุกทีเลยแต่เจ้าหมีควายก็ไม่รู้เหมือนกันอยู่ๆ พ่อก็เอามาให้ใครก็เอามาให้นะครับ เจ้าลิงก็พยายามไปถามลุงหมีอีกตัวหนึ่ง
ลุงหมีครับผมน่ะได้ชิมน้ำผึ้งจาก น้องหมีควายครับมันอร่อยมากเลยมันได้มาจากไหนล่ะครับคุณลุง
นะแต่ลุงหมีก็ไม่บอกเหมือนกันเนาะ
ทำไมล่ะครับ
ลุงหมีแบบเป็นลุงเป็นหมีไม่ช่างพูดไงก็แบบขี้เกียจอธิบายอ่ะ
โอ้ยลุงหมีนะผมไม่ขโมยหรอก
ก็เดินไปนะ คราวนี้แต่เจ้าลิงก็เลยสงสัยนะครับเพราะขนาดลายน้อยนะไปถามแม่ว่าเอ๊ะแม่ทำไมเสืออย่างเราไม่มีน้ำผึ้งกินล่ะ แม่ก็ไม่ตอบเหมือนกัน <laughs> นะครับ ทีนี้แต่เจ้าลิงสิมันฉลาดมันไปแอบดู มันเลยรู้ว่าลุงหมีอ่ะ หาน้ำผึ้งมาจากไหน
เฮ้ยฉันรู้แล้วโอ้แค่นี้เอง
ลายน้อยบอก จริงเหรอ น้ำผึ้งมาจากไหนอะ
นั่นไงนั่นไงบนต้นไม้น่ะมันก็มีรังผึ้งอยู่ใช่ไหม
อ่า
แล้วก็ฉันก็ตามผึ้งไปมันก็บิน
อืม
ไปที่ดอกไม้ไง
อืม
แล้วมันก็ลงไป
โอ้ อื
โอ้นั่นแหละ
ม ทีนี้ ลายน้อยกับลิงจ๋อก็เลยคุยกันเลยว่างี้เราก็หาน้ำผึ้งกินเองได้สิ
ลองดูไหมล่ะ
เจ้าลิงปีนนะเดี๋ยวฉันจะคอยรับนะ
ได้
แล้วเดี๋ยวเรามาเอาน้ำผึ้งมาแบ่งกันกินเนาะ ว่าแล้วเจ้าลิงนะครับก็ย่องไปดูมันก็ไปสังเกตดูนะครับย่องไป
เดี๋ยวแต่มันมีผึ้งอยู่ในนั้นต้องระวังนะ
เจ้าลิงไม่รู้หรอกว่าผึ้งเป็นอันตรายไงมันเห็นลุงหมีปีนขึ้นไป
เดี๋ยวมันว่าเราไงเราไปขโมยของมันกินไง
เอามาได้อ๋อ ลิงไม่สนหรอกนะครับเพราะมันอยากกินมากเลย
เอ้ย เจอแล้ว
ได้ ใช่นะครับ เจ้าลายน้อยนะครับเสือโคร่งตัวน้อยกับเจ้าลิงจ๋อก็เดินมาเจอต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งโอ้ยบนนั้นนะมีรังผึ้งใหญ่เลยล่ะ
เห็นไหมผึ้งมันบินเข้าบินออกบินออกบินเข้ากันใหญ่เลย
นั่นแหละ นะครับตอนนี้ก็เลยตกลงว่าเดี๋ยวเจ้าลิงเขาจะปีนขึ้นไป แล้วไป
ฉันเอง
ดึงรังผึ้งที่มีน้ำผึ้งหอมๆมันหวานออกมา แล้วโยนลงมาให้ลายน้อยรับ
คอยนะเพื่อนเดี๋ยวจะได้ของดีมากินกันเลย
แล้วเจ้าลิงก็ปีนขึ้นไปแล้ว
ระวังระวังนะลิงน้อย
เจ้าลิงนี่ปีนคล่องมากเลย ด้วยความอยากกินน้ำผึ้งทีนี้มันก็เห็นรังผึ้งใหญ่แล้วก็มีเสียงผึ้งบินดัง
ระวังนะ
เจ้าลิงก็เลยเอามือไปคว้าที่รังผึ้งคว้ามับ
โอ้ยได้แล้ว
แต่ปรากฏเจ้าลิงก็รู้สึกเจ็บมากเลยโอ้ย
โอ้ ยอะไรทำฉันเนี่ยเจ็บจริงๆ
ใช่แล้วฝูงผึ้งก็มาลุมต่อยเจ้าลิงกันใหญ่เป็นการใหญ่เลย
พวกเรา ศัตรูมาจุดศัตรูมาแล้วศัตรู
เจ้าลิงก็โหถูกผึ้งต่อย
อ๋อ
หัวต่อยหูต่อยขาต่อยพุงต่อยหาง
เจ็บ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  โอ้ยไม่ไหวแล้ว
ต่อยทั้งตัวเลย
โอ้ยระวัง
ก็เลย ค่อยๆ จะลงมาเร็วก็กลัวตกต้นไม้ก็ค่อยปีนมาแล้วก็ปัดไปปัดมา
โอ้โหบวมหมดเลยอะ
แล้วปรากฏว่าผึ้งบางตัวนะก็บินเข้ามาต่อยลายน้อยด้วยนี่แน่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 
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว วิ่งเร็วๆวิ่งเร็วๆพวกเราวิ่ง
นะครับเจ้าลายน้อยก็เลยโดนผึ้งต่อยไปด้วยถึงจะไม่เยอะเจ้าลิงแต่ก็เจ็บมากเลยนะครับ
โอ้ ยบวมหมดแล้ว
ก็วิ่งกันไปนะครับสองก็เลยวิ่งกดลุงหมีมาช่วยทันเลย
ปวดตุ๊บๆเลย เกิดอะไรขึ้นนี่ฮะ
ลุงหมีมาปัดผึ้งไงปัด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 
แล้วไงโอ้ตายแล้วตายแล้วไอ้เด็กๆเอ้ย
แล้ว ลุงหมีเขาก็เอาตัวบังเพราะลุงหมีเขามีขนหนาไง
นี่ไงลุงหมีถึงไม่บอกพวกเจ้ามาอยู่ตรงไหน
ผึ้ง ใช่แล้ว นะครับ โอ้ยมาแล้วก็รีบพาลายน้อยเจ้าเสือโคร่งตัวน้อยกับเจ้าลูกลิงเนี่ยไป หาแม่เลยนะครับ
ไปกลับไปหาแม่เราแล้ว
โอ้โห พอคืนนั้นนะครับเจ้าลิงนะครับจับไข้เลยอ่ะ
เจี๊ยบเจี๊ยบ
เพราะว่าโดนผึ้งต่อยเยอะมากเลย
เจี๊ยบบวมทั้งตัวเลยเจี๊ยบ
ลายน้อยนี่โดนน้อยหน่อยแต่ก็เจ็บมากเลย
โอ้ยปวดปวดปวดแม่ครับ
หูบวมเลยแหละ
ผมนอนไม่ไหวแล้วครับ
ร้องไห้หงิงๆเลย แม่ของเจ้าลิงน้อยกับลายน้อยบอกว่า
โอ้
สงสัยต้องนอนอยู่อาทิตย์หนึ่งอ่ะ
ย สงสัยมีหน้าคุณลุงเขาไม่บอกเราอะ
วันนี้นะครับเป็นวันที่ลายน้อยเจ้าเสือโคร่งตัวน้อยและเจ้าลิงจ๋อจอมซนเนี่ยได้รับบทเรียนสำคัญเลยว่า อะไรที่เราไม่รู้อ่ะอย่าไปเร่งทำเองนะบางทีมันไม่อันตรายเนาะ
ใช่เราไม่รู้เราก็อย่าไปเล่น
เห็น เป็นของอร่อย ใช่ว่าจะเอามากินได้ง่ายๆนะจ๊ะเด็กๆ
จริงเฮ้ยแล้วว่าผมสงสัยอยู่อย่างนึงนะแล้วทำไมลุงหมีเขาเอามากินได้ล่ะ
ก็ลุงหมีเขามีขนหนาป้องกันได้ไง
โอ้
แล้วเขาเก่งง่ะ
โอ้จริงด้วย
ใช่ไหม แล้วเวลามาเขาก็เอามือปิดจมูกไว้ผึ้งก็ต่อยจมูกไม่ได้
โอ้ยเข้าใจแล้วบางทีเราก็ต้องถามผู้ใหญ่นะผู้ใหญ่เขาเตือนอะไรเราก็ต้องเชื่อเขานะเนี่ย
แต่ถ้าถามลายน้อยกับลิงจ๋อว่ากินน้ำผึ้งอีกไหม
กิน
<laughs> ทั้งคู่ก็กินแล้วไปตีผึ้งเองไหม
ไม่เอาแล้วครับ
<laughs> นะครับเนาะเด็กๆก็คงจะได้เรียนรู้กันนะครับว่าแต่เด็กๆนะมีของอะไรอร่อยๆที่เด็กๆชอบกินบ้างไหมเนี่ย
บอกมาด้วยนะคะ
บอกมาเลยจะกี่อย่างก็ได้นะครับ จะเป็นอาหารเป็นขนมเป็นอะไรได้หมดเลยนะ ถ้าใครนึกออกนะครับ 022183975-7 นะครับ 022183975-7 โทรมาบอกกันเลยนะครับ
ค่ะหรือว่าจะพิมพ์ตอบคำถามมาที่ @curadio นะคะ @curadio ค่ะตอนนี้ลุงโตเขาก็วาดรูป
นี่โอ้
เจ้าลิงโดนผึ้งต่อย
ย เสือก็วิ่งลิงก็หนี <laughs>
<laughs> หน้าเหยเกเลยเฮ้ยบิดถึงแบบสนุกสนานเลยจริงๆไม่ได้สนุกหรอกเพราะว่า
ไม่หนุกแล้วครับ
ร้องปวด
เจ็บนะครับ
โอ้ยเต้นระบำกันเลยเนี่ยเห็นไหม
ครับ
อ๋องั้นจำไว้เลยจำไว้เลย
ครับ
ก็นิทานก็จบแล้วนะคะเจ้าผึ้ง
คำถามก็ตอบกันมาได้นะครับ
ลาน้อยลายน้อยใช่ไหมคะ
ลายน้อยครับ
ลายน้อยกับเจ้าลิงเจ๊ยก
จังลิงเจ๊กเจี๊ยกครับ
นะฮะ แล้วพรุ่งนี้จะเจออะไรไหมคะ
นี่สนุกเลยแหละพรุ่งนี้นะครับ
ตัวบวมอีกไหมคะ
ไม่บวมนะครับ
<laughs> พรุ่งนี้ไม่ตัวบวมแล้วเพราะว่า
<laughs> ขาเพราะหายแล้ว
ไม่สนแล้วสิ
ไม่สนแล้วครับ
ใช่ไหม ตอนนี้ก็รอเด็กๆโทรศัพท์ตอบกันนะคะใครอยากจะดูการ์ตูนก็เข้าไปที่ @curadio ก็จะเห็นการ์ตูนจากลุงโต
ใช่ ลุง ครับ ครับ
ส่งมาแล้วนะคะ
นี่เจ้าไก่มากระซิบแล้วว่าของอร่อยของผมคือข้าวโพดปิ้ง
อ๋อน่ากินมาก แต่ว่าข้าวโพดปิ้งนะเจ้าไก่อย่าไปกินที่มันไม่ไอ้สีดำๆไม่ไหม้ไม่ได้นะ
ครับ เอา ไม่กินครับไม่กินครับ
ดีมากดีมาก
เจ้าหมูบอกว่าผมชอบกล้วยปิ้งครับที่ร้าน
กล้วยปิ้ง
น้ำเชื่อมมันหวานนะครับ
นี่ไงถึงได้อ้วนขนาดนี้
ครับ
<laughs> เด็กๆบอกมานะคะว่าชอบกินอะไรที่สุดเลยนะคะ
อยากรู้จังเลย
ช่วงสนุกจัง ฟังนิทาน